ความผ่อนคลายคือเส้นทางที่แสงสว่างสามารถฝังรากได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อกระแสเริ่มตั้งมั่น คุณจะพบว่าอารมณ์ของคุณเริ่มให้ข้อมูลมากขึ้น ความรู้สึกที่เคยดูเหมือนสุ่มอาจเผยตัวว่าเป็นการชี้นำ และอารมณ์ที่เคยรู้สึกติดค้าง อาจเริ่มเคลื่อนไหว และจบวงจรของมัน เพราะแสงในจิตสำนึกนำความชัดเจนมาสู่สิ่งที่เคยถูกซ่อน และนำการเคลื่อนไหวมาสู่สิ่งที่เคยหยุดนิ่ง เมื่อการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น ขอให้มันเกิดขึ้นด้วยความอ่อนโยน คุณอาจวางมือไว้บนหัวใจ หรือบนท้อง และมอบความอ่อนโยนให้ตัวเอง และคุณอาจระลึกว่า น้ำตาคือภาษาหนึ่งของการปล่อยวาง และลมหายใจก็เป็นภาษาหนึ่งของการปล่อยวางเช่นกัน เมื่อคุณเริ่มตั้งหลัก การให้เกียรติ ขอบเขตจะมีความสำคัญมากขึ้น เพราะความไวที่ขยายอาจทำให้รู้สึกโปร่งบาง จนกว่าการแยกแยะจะสุกงอม คุณอาจสังเกตว่า บางสภาพแวดล้อม ดูดพลังของคุณ ขณะที่บางแห่งฟื้นฟูคุณ และคุณอาจเริ่มเลือกอย่างระมัดระวังมากขึ้นว่า จะวางความสนใจไว้ที่ใด จะวางร่างกายไว้ที่ใด และจะมอบเวลาให้กับที่ใด นี่ไม่ใช่การแยกตัว แต่มันคือการปรับจูน การปรับจูนช่วยให้ระบบของคุณบูรณาการได้ โดยไม่ถูกรบกวน โดยไม่จำเป็น และช่วยให้ความเมตตาของคุณยังคงแข็งแรง โดยไม่หมดแรง เมื่อคุณรู้สึกต้องการความเงียบ ขอให้อนุญาตความเงียบ เมื่อคุณรู้สึกต้องการธรรมชาติ ขอให้อนุญาตธรรมชาติ เมื่อคุณรู้สึกต้องการการถอยห่างจากเสียงรบกวน ขอให้การเลือกนั้นเป็นการกระทำแห่งความรักต่อตัวเอง ไม่ใช่คำอธิบายที่คุณต้องปกป้อง ในช่วงนี้ โลกเองกำลังสนับสนุนคุณ คุณอาจสังเกตว่าการสัมผัสธรรมชาติหล่อเลี้ยงคุณมากขึ้น แสงแดดหรืออากาศบริสุทธิ์ให้ความรู้สึกเหมือนยา และความเรียบง่ายของการเดิน การยืดร่างกาย และการดื่มน้ำกลับมีพลังอย่างไม่คาดคิด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคือภาษาของร่างกายในการบูรณาการ เมื่อคุณให้เกียรติภาษาของร่างกาย คุณกำลังสอนระบบของตัวเองว่า การขยายตัวทางจิตวิญญาณนั้นปลอดภัย และเมื่อความปลอดภัยเกิดขึ้น มันจะกลายเป็นรากฐานของการฝังจิตสำนึก ลงสู่ร่างกายอย่างแท้จริง ขณะที่คุณยังคงเปิดรับต่อไป จะมีบางช่วงที่จิตใจพยายามค้นหาป้ายชื่อ คำอธิบาย และเรื่องเล่า เพื่ออธิบายสิ่งที่คุณกำลังรู้สึก แต่กระแสพลังไม่จำเป็นต้องมีเรื่องเล่า เมื่อทำงานของมัน สิ่งที่มันต้องการคือการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อคุณสังเกตว่าจิตใจกำลังค้นหา ขอให้คุณค่อยๆ กลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่ความรู้สึกในร่างกาย และกลับมาที่ความจริงที่เรียบง่ายที่สุด คุณกำลังเรียนรู้ที่จะโอบอุ้มตัวตนของคุณได้มากขึ้น และในการทำเช่นนั้น คุณกำลังกลายเป็นตัวส่งผ่านความกลมกลืนที่มั่นคง ความมั่นคงของคุณคือของขวัญสำหรับผู้คนรอบตัว เพราะทุกชีวิตที่มีความกลมกลืนย่อมส่งอิทธิพลต่อสนามพลังรวม เมื่อร่างกายของคุณสามารถรองรับกระแสจักรวาลได้มากขึ้น คุณจะเริ่มสังเกตว่า ความจริงของคุณเริ่มตอบสนอง เพราะความกลมกลืนภายในร่างกาย สร้างความกลมกลืนในการเลือก และความกลมกลืนในการเลือก สร้างการสอดประสานในชีวิต เรากำลังก้าวสู่การปฏิบัติที่มีชีวิตของการสอดประสานนี้ การกำกับดูแลตัวเอง ทั้งในการรับรู้และพลังงานไปด้วยกัน เมื่อร่างกายของคุณรองรับกระแสจักรวาลได้มากขึ้น ชีวิตมนุษย์ของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตามอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะความกลมกลืนในร่างกายย่อมแสดงออกผ่านความกลมกลืนในการเลือก และความกลมกลืนในการเลือกกลายเป็นการสอดประสานในความเป็นจริงที่คุณอาศัยอยู่ในโลกของมนุษย์ คำว่าการสอดประสานมักถูกพูดถึงในฐานะความคิดหรืออุดมคติ แต่ในบทสุดท้ายนี้ การสอดประสานกลายเป็นการปฏิบัติที่มีชีวิต ของการนำตัวเองอย่างอ่อนโยน คุณกำลังเรียนรู้ที่จะสังเกตความคิด อารมณ์ และปฏิกิริยาของตัวเองด้วยความเมตตา และเรียนรู้ที่จะกลับสู่ศูนย์กลางของตัวเองได้อย่างง่ายดาย การสอดประสานในประสบการณ์มนุษย์ของคุณจะเริ่มเผยตัวในรูปของความซื่อสัตย์ที่เงียบสงบ คุณอาจเริ่มสังเกตว่า คุณดึงดูด ไปหาอะไร คุณต่อต้านอะไร คุณวนกลับไปหาสิ่งใดซ้ำๆ และคุณหลีกเลี่ยงสิ่งใดซ้ำๆ และภายในการเคลื่อนไหวเหล่านี้ ความเป็นจริงกำลังมอบข้อมูลให้คุณ เมื่อคุณรู้สึกถูกดึงดูดไปหาบางสิ่งอย่างผ่อนคลาย ระบบของคุณมักกำลังรับรู้ถึงความสอดคล้อง เมื่อคุณรู้สึกต่อต้านอย่างหนักและวนซ้ำ ระบบของคุณมักกำลังรับรู้ถึงการหดตัว เมื่อคุณรู้สึกกลัว ระบบของคุณมักกำลังร้องขอการปลอบประโลมและการอยู่อย่างมีสติ เมื่อคุณเริ่มการปฏิบัตินี้ เครื่องมือที่มีคุณค่าที่สุดคือการสังเกตโดยไม่ลงโทษตัวเอง หากคุณต้องการ คุณอาจนั่งลงในตอนท้ายของวัน แต่เพียงแค่ทบทวนมันด้วยความอ่อนโยน สังเกตว่าพลังของคุณขยายตรงไหน และหดตัวตรงไหน สังเกตว่าคำพูดใดของคุณรู้สึกจริง และคำพูดใดเป็นเพียงความเคยชิน สังเกตว่าคุณกระทำจากความรักตรงไหน และจากการปกป้องตัวเองตรงไหน ในโลกของมนุษย์ การทบทวนตัวเองมักกลายเป็นการตัดสินตัวเอง แต่ในช่วงนี้ การทบทวนตัวเองกลายเป็นผู้นำให้ตัวเอง คุณกำลังเรียนรู้ที่จะนำตัวเองด้วยความรัก ในความเข้าใจของแอนโดรมิดาน เส้นเวลาไม่ใช่ถนนตายตัวที่คุณเดินไปตามมัน มันคือการตอบสนองที่มีชีวิตต่อความถี่ของคุณ เมื่อคุณสอดประสาน คุณจะสังเกตว่าชีวิตตอบสนองเร็วขึ้น เพราะความกลมกลืนสร้างสัญญาณที่ชัดเจนกว่า การเลือกเล็กๆมีความสำคัญ การเลือกหยุดก่อนจะพูด การเลือกดื่มน้ำ การเลือกถอยออกจากการโต้เถียง การเลือกอวยพรใครบางคนในใจ แทนจะวิจารณ์เขา และการเลือกที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ การเลือกแต่ละอย่างกลายเป็นหนึ่งเสียงโหวตให้กับความจริงที่คุณต้องการอยู่อาศัย เมื่อคุณฝึกการสอดประสานนี้ ร่างกายของคุณจะเริ่มพูดด้วยความชัดเจนมากขึ้น เพราะร่างกายตอบสนองต่อความจริงทันทีเสมอ คำถ่ายทอด ที่เราได้ส่งให้กับคุณนี้เป็นแสงสว่างสูงสุดแห่งพระผู้สร้าง ยึดโยงและหยั่งรากลงภายในความเป็นตัวเราด้วยความง่ายดายและอ่อนโยน เมื่อถ้อยคำนี้ถูกกล่าวซ้ำ คุณอาจรับรู้ถึงความสงบนิ่งที่ค่อยๆลงตัว เพราะระบบของคุณจดจำได้ถึงความชัดเจนแห่งเจตจำนง การอนุญาตไม่ใช่การบังคับ การอนุญาตคือการเปิด และเมื่อการเปิดมาพร้อมกับความผ่อนคลาย แสงจึงสามารถหยั่งรากลึกลงได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อกระแสเริ่มเสถียร อารมณ์ของคุณจะเริ่มสื่อสารอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ความรู้สึกที่เคยดูสับสนอาจเผยตนเป็นการนำทาง อารมณ์ที่เคยหยุดค้างอาจเริ่มเคลื่อนไหวและจบวงจรของมัน เพราะแสงภายในจิตสำนึกนำความกระจ่างมาสู่สิ่งที่เคยถูกซ่อน และนำการเคลื่อนไหวมาสู่สิ่งที่เคยแข็งค้าง เพื่อการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น จงอนุญาตให้มันมาอย่างอ่อนโยน ท่านอาจวางมือไว้ที่หัวใจ หรือที่ท้อง และมอบความมั่นใจให้ตัวเอง จงระลึกว่า น้ำตาคือภาษาของการปลดปล่อย และลมหายใจก็เป็นภาษาของการปลดปล่อยเช่นกัน เมื่อคุณเริ่มตั้งหลักได้ การเคารพขอบเขตของตัวเองจะกลายเป็นสิ่งสำคัญ เพราะความไวที่ขยายออก อาจทำให้คุณรู้สึกโปร่ง เบาสบาย จนกว่าปัญญาแห่งการแยกแยะจะเติบโตเต็มที่ คุณอาจสังเกตได้ว่า บางสภาพแวดล้อมดูดพลัง โลกเองคือผู้สนับสนุนท่าน หากท่านรู้สึกแบบนี้ ท่านอาจได้สัมผัสกับธรรมชาติ หล่อเลี้ยงมากขึ้น แสงแดดหรืออากาศบริสุทธิ์ให้ความรู้สึกดังยา และความเรียบง่ายของการเดิน การยืดเหยียด การดื่มน้ำ กลับมีพลังลึกซึ้งเกินคาด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ท่านกำลังได้ยินภาษาของร่างกาย ในการบูรณาการ เมื่อท่านให้เกียรติภาษาของร่างกาย ท่านกำลังสอนระบบของตัวเองว่า การขยายทางจิตวิญญาณนั้นปลอดภัย และความปลอดภัยคือรากฐานของการจุติอยู่ภายใน ขณะที่ท่านยังคงรับกระแสต่อไป จะมีบางช่วงที่จิตใจค้นหาป้ายชื่อ คำอธิบาย หรือเรื่องเล่า เพื่ออธิบายสิ่งที่ท่านกำลังรู้สึก แต่กระแสนี้ไม่ต้องการเรื่องเล่าเพื่อทำงาน มันต้องการเพียงการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อท่านสังเกตว่า จิตกำลังค้นหา จงค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่ความรู้สึก และกลับมาสู่ความจริงที่เรียบง่ายที่สุด ท่านกำลังเรียนรู้ที่จะโอบรับตัวเองได้มากขึ้น และในการโอบรับนั้น ท่านกำลังกลายเป็นผู้ส่งผ่านความสอดคล้องอย่างมั่นคง ความมั่นคงของท่านคือของขวัญต่อผู้คนรอบข้าง เพราะทุกชีวิตที่มีความสอดคล้อง ล้วนส่งอิทธิพลต่อสนามรวม เมื่อร่างกายของท่านสามารถรองรับกระแสจักรวาลได้มากขึ้น ความเป็นจริงของรอบตัวท่านจะเริ่มตอบสนอง ความสอดคล้องภายในกาย ก่อให้เกิดความสอดคล้องในการเลือก และความสอดคล้องในการเลือก เผยตนเป็นความสอดคล้องในชีวิต ในโลกของมนุษย์คำว่าความสอดคล้องมักกล่าวถึงในฐานะแนวคิด แต่ณที่นี้การสอดคล้องกลายเป็นการปฏิบัติที่มีชีวิต เป็นการสอดคล้องจากภายในที่ท่านเรียนรู้จะมองความคิด อารมณ์ และปฏิกิริยาด้วยความเมตตา และสามารถกลับคืนสู่ศูนย์กลางของตัวเองได้อย่างง่ายดาย และในที่สุดการสอดคล้องจะเผยตัวในรูปของความซื่อสัตย์อันเงียบงัน ท่านอาจเริ่มสังเกตได้ว่า สิ่งใดดึงดูดท่าน สิ่งใดที่ท่านต่อต้าน สิ่งใดที่ท่านวนกลับไปมาอยู่เสมอ และสิ่งใดที่ท่านหลีกเลี่ยงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภายในความเคลื่อนไหวเหล่านี้ ความเป็นจริงกำลังมอบข้อมูลให้แก่ท่าน เมื่อท่านรู้สึกถูกดึงดูดสู่บางสิ่งอย่างเป็นธรรมชาติ ระบบของท่านมักรับรู้ถึงความสอดคล้อง เมื่อท่านรู้สึกต้านทานที่หนัก อึดอัด และวนซ้ำ ระบบของท่านมักกำลังรับรู้ถึงการหดตัว เมื่อท่านรู้สึกกลัว ระบบของท่านกำลังร้องขอ การปลอบโยนและการอยู่ร่วมกันอย่างมีสติ เมื่อท่านเริ่มฝึกปฏิบัตินี้ เครื่องมือที่ทรงคุณค่าที่สุด คือการสังเกตโดยปราศจากการลงโทษตัวเอง หากท่านปรารถนา ท่านอาจนั่งลงในตอนท้ายของวัน และทบทวนวันนั้นอย่างอ่อนโยน สังเกตว่าพลังของท่านขยายตรงไหน และหดตัวตรงไหน สังเกตว่าถ้อยคำใดออกมาจากความจริง ถ้อยคำใดออกมาจากความเคยชิน สังเกตว่าท่านกระทำจากความรักตรงไหน และการกระทำปกป้องตัวเองตรงไหน ในโลกของมนุษย์ การทบทวนตัวเองกลายเป็นการตัดสินตัวเอง แต่ในช่วงนี้การทบทวนคือภาวะผู้นำภายใน ท่านกำลังเรียนรู้ที่จะนำตัวเองด้วยความรัก ในความเข้าใจของชาวเอนโดรมิดาน เส้นเวลาไม่ใช่ถนนตายตัวที่ท่านต้องเดินไปตามนั้น มันคือการตอบสนองที่มีชีวิตต่อความถี่ของท่าน เมื่อท่านเริ่มสอดคล้อง ท่านจะสังเกตได้ว่าชีวิตตอบสนองมากขึ้น เพราะความสอดคล้องสร้างสัญญาณที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การเลือกเล็กๆมีความหมาย การเลือกหยุดชั่วขณะขณะพูด การเลือกดื่มน้ำ การเลือกถอยออกจากการโต้แย้ง การเลือกอวยพร ใครบางคนแทนที่จะวิจารณ์ และเลือกซื่อสัตย์กับตัวเอง ในสิ่งที่ท่านต้องการอย่างแท้จริง การเลือกแต่ละอย่างคือวิธีหนึ่งในการเข้าสู่ความเป็นจริง ที่ท่านปรารถนาจะอยู่อาศัย เมื่อท่านฝึกการสอดคล้อง ร่างกายของท่านจะเริ่มสื่อสารอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะร่างกายตอบสนองต่อความจริงทันที ท่านอาจรู้สึกว่าการสอดคล้องให้ความรู้สึกอบอุ่นที่อก ความมั่นคงที่ท้อง การผ่อนคลายที่หัวไหล่ และความมั่นใจเงียบๆที่ไม่ต้องการการปกป้อง และท่านอาจสังเกตได้ว่า การไม่สอดคล้อง ให้ความรู้สึกตึง ความคิดกระจัดกระจาย หรือแรงกดดันที่คงค้าง ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือการสื่อสาร เมื่อท่านรู้สึกว่าร่างกายหดตัว จงอนุญาตให้ตัวเองหยุด หายใจ และถามอย่างอ่อนโยนว่า ความเป็นข้าพเจ้ากำลังปกป้องอะไรอยู่ และจะเป็นยังไง หากตัวข้าพเจ้าเลือกความรักตรงนี้ จะเป็นยังไง หากข้าพเจ้าเลือกความรักตรงนี้ จะเป็นยังไง หากข้าพเจ้าเลือกความรักตรงนี้ ท่านอาจสังเกตได้ว่า บางครั้งการสอดคล้อง ขอให้ท่านเปลี่ยนความสัมพันธ์จากความเร่งรีบ การสอดคล้องในความหมายนี้ คือการกลับคืนสู่จังหวะเวลาของตัวเอง มันอาจเชื้อเชิญให้ท่านช้าลง พูดน้อยลง และฟังมากขึ้น มันอาจเชื้อเชิญให้ท่านลดความซับซ้อนของพันธะต่างๆ มันอาจเชื้อเชิญให้ท่านปล่อยแผนการที่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัว คำเชื้อเชิญแต่ละอย่างคือเส้นทางสู่การสอดคล้อง ในโลกของมนุษย์ การสอดคล้องอาจจะค่อยๆปรับความสัมพันธ์ของท่านกับภาษาถ้อยคำที่ครั้งหนึ่งเคยรู้สึกว่าจำเป็น เช่นการอธิบายมากเกินไป การให้เหตุผลหรือการโน้มน้าวอาจเริ่มให้ความรู้สึกหนัก และท่านอาจค้นพบว่าความจริงที่เรียบง่ายทรงพลังยิ่งกว่าการป้องกันที่ซับซ้อน เมื่อท่านพูดจากความสอดคล้อง เสียงของท่านจะกลายเป็นความถี่ที่ทำให้ความเสถียรและการรับฟังของท่านกลายเป็นการเยียวยา และอีกชีวิตหนึ่งสามารถรับรู้ได้เมื่อพวกเขาถูกพบเจอโดยปราศจากการซ่อนเร้น จงอนุญาตให้คำพูดของท่านช้าลงเมื่อจำเป็น จงอนุญาตให้ความเงียบเป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสาร และจงอนุญาตให้ขอบเขตของท่านถูกถ่ายทอดออกมาในรูปของความเมตตา ไม่ใช่ความขัดแย้ง การฝึกปฏิบัติที่ทรงพลังในช่วงนี้ คือสิ่งที่ท่านอาจเรียกว่าการตรวจสอบความสอดคล้อง ท่านอาจเลือกเพียงหนึ่งด้านของชีวิต เช่นความสัมพันธ์ การงาน สุขภาพ การสร้างสรรค์ และถามว่า พลังของข้าพเจ้ากำลังไหลอย่างง่ายดายตรงไหน และพลังของข้าพเจ้ากำลังรั่วไหลตรงไหน จงอนุญาตให้คำตอบซื่อสัตย์ ท่านอาจค้นพบว่าพลังรั่วไหลผ่านการเอาใจผู้อื่น ผ่านการคิดมากเกินไป ผ่านการต่อรองทางอารมณ์ และผ่านนิสัยในการอธิบายตัวเองให้กับผู้ที่ไม่ได้เลือกจะเข้าใจ เมื่อท่านรับรู้ถึงจุดรั่วไหล ท่านไม่จำเป็นต้องตำหนิมัน เพียงนำมันสู่แสง และแสงจะเริ่มจัดระเบียบมันใหม่ เมื่อท่านฝึกการสอดคล้อง มันจะเริ่มรู้สึกถึงสวิตช์ภายในของตัวเอง สวิตช์ภายในคือช่วงขณะที่ท่านตระหนักว่าท่านมีทางเลือก แม้ในรูปแบบเดิมที่คุ้นเคย ท่านสังเกตเห็นช่วงเวลาก่อนปฏิกิริยา และในช่วงนั้นท่านสามารถหายใจ อ่อนโยน เลือกคำพูดใหม่ และสามารถเลือกการกระทำใหม่ นี่คือวิธีที่โลกถูกสร้างขึ้น เพราะโลกใหม่ไม่ใช่เพียงโครงสร้างภายนอก แต่มันคือผลรวมของสวิตช์ภายในเท่านั้น ที่ถูกเลือกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผ่านเวลา ความสัมพันธ์ และการตัดสินใจ หากท่านปรารถนา ท่านอาจฝึกสวิตช์ภายในนี้ ด้วยวลีที่เรียบง่ายเพียงประโยคเดียว ขณะที่ท่านหายใจเข้า ท่านอาจกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้า กลับคืนสู่ความสอดคล้อง และขณะที่ท่านหายใจออก ท่านอาจกล่าวว่า ข้าพเจ้าเคลื่อนไปกับความรัก จงทำซ้ำๆอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่ในฐานะคำสั่ง แต่ในฐานะการเตือนความจำ เมื่อเวลาผ่านไป ระบบของท่านจะเรียนรู้ว่า ความสอดคล้องคือบ้านของมัน และเมื่อความสอดคล้องกลายเป็นบ้าน การปรับแนวจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อการปรับแนวเป็นธรรมชาติ ความเป็นจริงของท่านจะเริ่มสะท้อนมันด้วยความชัดเจนที่เพิ่มขึ้น เมื่อการปรับแนวเริ่มเสถียร ท่านจะสังเกตได้ว่า การปลดปล่อยที่ลึกซึ้งขึ้น เริ่มเป็นพื้นที่ให้เกิดขึ้น เพราะการปรับแนวนำพาท่านไปพบกับจุดที่ท่านเคยแบก ความรู้สึกผิด ความละอาย และการตัดสินตัวเอง และการให้ภาระเหล่านี้อ่อนลง ผ่านการให้อภัย คือสิ่งที่เปิดทางให้พลังของท่านไหลเวียนได้อย่างเต็มที่ บัดนี้เรากำลังเคลื่อนเข้าสู่การฟื้นคืน การไหลของพลังนี้ ผ่านการให้อภัยและความรักต่อตัวเอง เมื่อการปรับแนวเริ่มคุ้นเคยมากขึ้นในชีวิตประจำวัน การให้อภัยจะค่อยๆเผยตัวในฐานะการฟื้นฟูตามธรรมชาติ ที่ทำให้พลังของท่านไหลเวียนโดยไร้การอุดตัน ในโลกของมนุษย์ การให้อภัย บางครั้งถูกมองว่าเป็นการเรียกร้องทางศีลธรรม แต่ในกลไกลึกของการตื่นรู้ การให้อภัยคือการปลดปล่อยพลัง มันคือความเต็มใจที่จะหยุดยึดอดีตไว้แน่นซะจนมันยังคงกำหนดปัจจุบันของท่าน เมื่อท่านให้อภัย หากท่านกำลังอนุญาตให้พลังชีวิตกลับคืนสู่การไหล สู่การสร้างสรรค์ และสู่ความสงบ ขณะที่ท่านเคลื่อนผ่านการปลดปล่อยนี้ ท่านอาจรู้สึกว่าการให้อภัยคล้ายกับการเปิดกระเป๋าเดินทางที่ท่านแบกมานานซะจนลืมไปแล้วว่ามันหนักเพียงใด ทุกครั้งที่ท่านวางลง ความเสียใจเก่า การตัดสินตัวเองเก่า หรือความขุ่นเคืองเก่า ท่าทางของท่านจะเปลี่ยน ลมหายใจจะลึกขึ้น และพลังของท่านจะพร้อมใช้งานสำหรับปัจจุบันมากขึ้น เมื่อท่านอนุญาตให้การปลดปล่อยเริ่มต้นในขณะนี้ หัวใจจะเบาลง และความเบานี้เองที่เปิดทางให้ปัญญาเข้ามา การให้อภัยตัวเองมีความสำคัญอย่างยิ่งในบทสุดท้ายนี้ เพราะสตาร์ซีดและผู้ทำงานแห่งแสงจำนวนมาก ได้แบกความรู้สึกผิดเงียบๆเอาไว้ ไม่เสมอไปเพราะสิ่งที่ท่านทำแต่สิ่งที่ท่านรู้สึกว่าตนไม่สามารถป้องกันได้ สิ่งที่ท่านไม่รู้ในเวลานั้น หรือสิ่งที่ท่านเชื่อว่าตนควรจะเยียวยาได้ เมื่อท่านเริ่มฝึกการให้อภัย ท่านอาจสังเกตได้ว่าจิตใจต้องการรายการ เหตุผล และลำดับขั้น ขณะที่หัวใจต้องการเพียงความจริงใจและการปลดปล่อย หากท่านปรารถนา ท่านอาจนั่งอย่างเงียบสงบ ปล่อยให้ลมหายใจทำให้ทรวงอกอ่อนลง และจากนั้นกล่าวกับตัวเองภายในว่า ข้าพเจ้าให้อภัยตัวเองสำหรับทุกช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าไม่เพียงพอ แล้วหยุดและรับรู้สิ่งที่ผุดขึ้นมา การให้อภัยไม่ใช่การแสดง แต่มันคือการพบกัน เมื่อท่านพบตนเองด้วยความซื่อสัตย์ พื้นที่ที่รอคอยอย่างเงียบงันจะเริ่มอ่อนลงและเปิดออกด้วยความสนใจของท่าน เมื่อการให้อภัยลึกซึ้งขึ้น ระบบประสาทของท่านจะสงบลง เพราะความละอายและความรู้สึกผิด คือรูปแบบหนึ่งของการเฝ้าระวัง และการเฝ้าระวังใช้พลังงานอย่างมาก เมื่อความละอายอ่อนลง พลังจะกลับคืน เมื่อพลังกลับคืน ความกระจ่างจะกลับคืน เมื่อความกระจ่างกลับคืน พลังแห่งการสร้างสรรค์จะกลับคืน ในโลกของมนุษย์ พลังมักถูกจินตนาการว่าเป็นแรงบังคับ แต่พลังทางจิตวิญญาณคือการดำรงอยู่ที่จะอยู่กับความรักและความจริง แม้เมื่อสภาพแวดล้อมภายนอกไม่แน่นอน การให้อภัยสนับสนุนทั้งการปรับแนวและความกระจ่างของท่าน ในหลายแง่มุม การให้อภัยคือการเยียวยาเวลา อดีตของท่านเบาลง ไม่ใช่เพราะมันถูกลบ แต่เพราะท่านไม่แบกมัน ในฐานะตัวตนเก่าอีกต่อไป ท่านเริ่มระลึกได้ว่า ท่านได้วิวัฒนาการแล้ว ท่านได้เรียนรู้แล้ว ท่านได้เติบโตแล้ว และท่านได้รับอนุญาตให้เป็นคนใหม่ เมื่อท่านอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนใหม่ ท่านหยุดการทำซ้ำของวงจรเก่า ท่านสามารถเลือกความแตกต่างได้มากขึ้น และนี่คือวิธีแห่งการเยียวยา ปรากฏให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม การเยียวยาไม่ใช่แนวคิด มันคือการเลือกใหม่ที่ถูกทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า